สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ แม่เมื่อวันก่อนที่นำเสนอเรื่องไม้ปอจงไปนะครับ แต่ผมบังเอิญไปเจอต้นที่มันมีกระดาษที่ใหญ่กว่านะครับ และก็ จริงๆแล้วไม้ปอจง มันยังมีญาตินะครับในญาติอ่างๆหรือในวงเดียวกัน ส่วนจะเป็นไม้อะไรนั้น นะครับลองไปดูกันดีกว่า ครับผม และที่เห็นอยู่เป็นพุ่มใหญ่ๆนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือต้น หลอครับ อ่ะ ก็ไปดูนะครับมันมีต้นใหญ่อยู่ด้วย ตรงบริเวณนี้มีมีตั้งต้น อาหลอ และต้นอา ปอจงนะครับ มีต้นหลอต้นใหญ่ด้วยอ่ะเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ คือเขาเป็นตรงไม้นะครับถ้าถ้าหากว่าเราตัดแต่ง เขาก็เป็นไม้ตรงพุ่มนะครับ เนี่ย ดูพื้นที่ ครับ คือไม่ปล่อยให้สูงขึ้นไปนะครับ ก็เป็นไม้ตรงพุ่มได้นะครับบังเป็นร่มเงาได้นะครับผม และความแตกต่างที่เห็นที่เห็นค่อนข้างชัดนะครับ คือจริงๆนะทรงใบบางบางส่วนก็คล้ายกับต้นปอจงแหละครับ แต่ทีนี้ใบอาจจะเล็กกว่าแต่รูปใบนะครับคล้ายกัน ผมถึงได้บอกว่ามันเป็นน่าจะเป็นญาติกันนะครับในวงเดียวกัน แต่ใบของเขาไม่มีความคายนะครับ ใบจะลื่น ครับ ต้นนี้เป็นต้นที่อาจจะถูก ถูกถางถูก ถูกวัน จนกระทั่งแตกนะครับ แตกหลายกิ่ง จึงทำให้เป็นพุ่ม เป็นพุ่มดังที่เห็นนี่แหละครับ อ่ะเราไปดูต้นที่มันใหญ่แล้วสูงแล้วดีกว่านะครับ และนี่ก็คือต้น นะครับต้นโตละนะครับ นี่คือต้นหลอนะครับผม หลอนะครับหลอไม่มีไม้เอกนะครับถ้ามีไม้เอกหลอ <laughs> นี่ต้นหลอครับ นู่น นะครับ สูงจ้ะนะครับ คือต้นหลอกับต้นปอจงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นปอจงที่มีขนาดไล่เลี่ยกันนะครับ ไปเปรียบเทียบกันดู ต้นหลอก็จัดอยู่ได้ว่าเป็นผมคิดว่านะในความคิดส่วนตัวผมผมว่าน่าจะเป็นวงเดียวกันนะครับ เพราะมีลักษณะคล้ายคลึงนะครับคล้ายคลึง แต่ใบจะเล็กกว่า ส่วนเนื้อไม้นะครับจากการที่เคยสัมผัสมา เนื้อไม้ปอจงจะมีความเหนียวกว่านะครับ ส่วนต้นหลอนี่ก็จะ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็เรียกว่า เปราะกว่านะครับ นี่ครับนี่คือต้นหลอ นะครับ อีกหนึ่ง ทำนาน นะครับแต่ไม่ต้องย้อนยุคครับ <laughs> เพราะ เป็นไม้ที่จัดว่าอยู่ในสวนยางเหมือนกันนะครับ แต่โอกาสโตน้อยเหมือนกัน นะครับ และนี่ก็คือต้นใหญ่ของมันครับ ต้นใหญ่ของต้นปอจงครับ นี่ดูสูงเร็วเลย คือสามารถใช้ใช้งานได้แล้วครับตอนนี้ ไม่ต่ำกว่านะผมว่ายี่สิบปีครับ เนี่ยผิวเขาก็จะมีความขรุขระครับเป็นร่องเป็นริ้ว นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ทำนะครับทำดาน นะ ทำดานกั้นฝาบ้าน ส่วนที่เป็นอ่าเป็นห้องนะครับหรือเฟอร์นิเจอร์ ที่ใช้งานอ่า เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านในห้องนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่คือปอจงครับผม สาเหตุที่ผมพูดว่า มันไม่ค่อยไม่ได้ไม่มีโอกาสได้โตนะครับ ก็เนื่องจาก ถ้าเป็นสวนยางพื้นราบนะครับ มันก็ ถูกถางนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะโตทันนะครับ แต่สวนยางที่อยู่ริมกวนนะครับก็มีโอกาสได้เห็นต้นโตๆอย่างเนี้ย แต่อีกไม่นาน ก็คงจะ ผมว่านะ ก็คงจะอยู่แต่ที่ศูนย์อนุรักษ์ละครับ อ่ะ โอเคครับ เป็นไงครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าเป็น สวนยางที่อยู่ใน พื้นที่ริมควน หรือการแปรสภาพไม่ยังไม่ไม่บ่อยครั้งนะครับ ก็ยังคงจะมี ต้นไม้ ที่เป็นต้นดั้งเดิม นะครับ ที่เคยอยู่ใน ตอนที่ยังเป็นป่าอยู่นะครับ ที่ยางแปลงนี้ เป็นยางที่ยังอยู่ติดริมควนนะครับ ริมควนริมเขา แต่อีกไม่นาน หากมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็คงจะเหลือสิ่งเหล่านี้ไว้ ให้เราดูน้อยมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะนะครับ ปิดฤดูการกรีดแล้ว เนื่องจาก เข้าสู่ยางผลัดใบนะครับ ผมจะพาทุกคนก่อนที่จะหยุด กรีดกันไปเป็นทางการ ผมจะพาทุกคนมาดู ต้นไม้ดอกไม้ที่ที่ต้องดูเฉพาะฤดูกาลนี้นะครับ ว่ามีดอกอะไรต้นอะไรบ้าง และ เป็นต้นที่เราสามารถที่จะนำไป อนุรักษ์สายพันธุ์ ในสวนยางปืนราบของผมได้หรือไม่หรือมีอะไรบ้างนั้น คอยติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ